แย่แล้วยานตีใส่กู หลบหลบ
อิจิโกะฟาร์มแม่งเลยสัตว์มา
อ้าวเรียบร้อย
เมตาไอสัตว์
เรียบ
เอา
เอา
มานี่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 
กู คิดชื่อคลิปมาจากเซลล์แบบแค่ 84,000 เซลล์อะเข้าใจป่ะ
เฮ้ย
ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะ
เดี๋ยวกูก็ลื่นล้มหรอก
สวัสดี ซาโยนาระ
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านพบกับรายการ Ninety Write รายการที่ไม่มีคนดูนะฮะ
อีกแล้วโอ้เศร้าใจไว้ เศร้าใจจริงๆ
พูดจนกว่ากูจะไม่ได้ทำ channel เลย
โอ้ย
ว่ากูจะเลิกทำไปเลย
โอ้ยเจอชิรานุยไหมกอด
My gosh
โอ้ยกันเวทอะรองเท้ากันเวทกูต้องมาคู่แรกอะกูพูดเลยจังหวะเนี้ยต้องได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดิคาโชผัดกันแรก skill อะมองไม่รู้เรื่องอะเนี่ย โอ้เต็มไปหมดเลย เอาดิโจ โอ้ โคตรแรงเลย ไม่ได้ skill ฝ่ายตรงข้ามนะป้อมโคตรแรงยิงโคตรแรง
สวย first blood
โอ้ย อิจิโกะเอาจริงว่ะตัวตำแหน่งพระเอก
เออตัวประกอบแต่ตัวประกอบได้คิว
ในพุ่มอยู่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 ในพุ่ม
เออเห็นละเห็นละ ไม่โดนไม่โดนมึงอะไม่โดน
เอาเลยปะเอาเลยปะ กูใส่แล้วตัวเนี้ยกูยืนหน้าให้เลยอ่ะกูใส่แล้วตัวเนี้ยโอ้โหเจ็บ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 โอ้เจ็บ
อยากได้บังใครวะ
เดี๋ยวโอ้ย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 โดดมันเลยโดดมันเลย
เฮ้ยไม่ได้ก็ถอยไม่ได้ก็ถอย
เฮ้ยได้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 
เอากูเสียเดลไม้
ได้ปะวะ ได้ได้ได้กูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่ โอ้โหเหี้ยโคตรเยอะ
โชว์หลบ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 
โอ้ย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 กูตาย
หลบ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 
อ้าว ตายตายตายก่อนโอ้โหโอ้ยนัวนัวพระเจ้าโอ้โหมึงกี่ตัวเดี๋ยวข้างล่างเนี่ย
ขอฟาร์มก่อนขอฟาร์มก่อน
นี่มึงจะเล่นทั้งเกมไม่ได้นะทุกคนอยู่เล่นล่างเดียวไม่ได้เลยทุกคน เอาปลาทองกูฮัลโหล อย่าแย่งคลิปฉัน ไม่
รอเลยเดี๋ยวกูไปช่วยรอแป๊บรอแป๊บ
โอ้ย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 มีคนในพุ่มมีคนในพุ่ม เชียร์หนุ่ยไม่มีตีด้วยไม่น่ากลัวหรอกตอนเนี้ยไม่มีตีกูไล่ยิงก่อน
กลางไอ้ที่กลาง
ไม่กันคีบกลางไว้สัตว์เฮ้ย
เดี๋ยวกูกันเอง
มึงเสียไปกี่เวฟแล้วฮัลโหลมึงไม่เอาคีบจริงอ่ะเอ้ยได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วโอ้โหไม่ได้ตันไม่โดนปะท้องกันหรอ เอ้า โอเคแนวเท้ากันเวทแล้วไอสัตว์เจริญ
โอ้บังใคร
ดูสิ ใครมึงอะนะ
กูอะ เฮ้ยโอ้บนห้าวอีกแล้วไอ้สัตว์
โอ้ แล้วโดนแล้วมึงทิ้ง support กู โอ้ยได้ได้ได้สวย
โอ้อะ
เรียบร้อยเอ้ย
โอ้อีบ้ามาโอ้ชิต
ไอ้ยุบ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 มาล่างไหนบ้านล่างไหนปะอยู่บนอีกไอ้เหี้ยบนแตก
โซ อยู่ยา โอ้ชิตโอ้ชิต
โอ้ shit โอ้ shit อุ้ยเฮียอยู่กลางวงเลยอะ โอ้แฟดเลยอะแฟดเลยอะแฟดเลยจังหวะเนี้ยแฟดไปแล้วอะแฟดไปแล้วอะครับ
เขาเรียกว่าเปิด meta ใหม่ครับน้องๆ
<laughs>
อิจิโกะฟาร์มไม่ใช่
เปิดเมตาไปเฮีย
meta โดยกูเอง
เขาไม่มีใครเขาไม่ค่อยมีคนเอามาฟาร์มกันด้วยไม่ใช่เหรอวะถ้ากูจำไม่ผิดอะไอ้เหี้ย
แล้วก็ meta โดยกูเองจัดอันดับโดยกูเอง
Everything by กูเอง
เฮ้ยอีบาน่าจะไปแล้ว
ได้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 ถอยกัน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 พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มอุ้ยได้นะ
เลือดร้อนจังอะ
ได้นะได้นะได้นะ
ได้ก็เฮียแล้วจะ
โอ้ยไม่ได้วะเขาซ้ำเขาดัก ulti ไว้เขาดัก ulti ไว้ โอ้ยแต่ support คนนี้ถือว่าดีนะไอ้เหี้ยกล้าเข้ากล้าลุยสัตว์อย่างเงี้ยกูชอบเลยอะอย่างเงี้ยโอเคเลยอะ
บังใคร
แต่เอเลนลาจะตายอยู่แล้วอะ
เนี่ยตายแล้วเนี่ย
สวย โอ้ยไอ้เหี้ยเชียร์นุยมา อันสวยยิงสวยตอดเข้าไป แย่แล้วพ่อหนุ่มอย่าคิดที่อยาก
ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
ได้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 บวกได้บวกได้เข้ามาเข้ามาเข้ามาเมียนตีเมียนตีอยู่เมียนตีอยู่ หยุดให้ได้สักตัวห
กับเทนโช
ยุดให้ได้อะหยุดได้
นี่ไงอยู่แล้ว
เปิดตีแล้วเปิด
สกัดเทนโช
ร้อยยิงละ ยิงฟรี
เฮ้ยมันไม่ตายอะไรกัน
ยิงฟรี โอ้ยไม่ถึงอะทีนึงไม่ถึง
สกัดเทนโช อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตี
ยังไงเอาทำไมไม่ตีตัวนั้น
คืนชีพอยู่ โอ้ยุบโอ้โหมึงปล่อยให้มันไหลไอ้เหี้ยมึงปล่อยให้มันไหล ไอ้สัตว์
ตีกู
แย่แล้วยานตีแต่กู หลบหลบ
รอดได้ไงวะไอ้สัตว์
หลบไปให้กูหลบให้กูหลบมา ดิฟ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  ไอ้เหี้ยหลบด้วย skill ไม่ได้มันก็ต้องหลบด้วย mechanic แต่วะไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้ขอร้านหน่อยนะขอแจมหน่อย
เอาดิ
นี่ไงโอ้โหไม่ได้คิวด้วยไอ้เหี้ย
เอาเลย เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยุบ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนตามกันตามกันตามกัน
ฟาร์มอยู่เนี่ย
โอ้โหไม่ตายไอ้เหี้ยทีเดียว โอ้โห อ้า
ถอยเร็ว
ถอยไม่ทันแล้วเพื่อนตายไปแล้ว
อ้าวเฮียแล้ว
เนี่ยตีกลางก็แตกแล้วเนี่ยแลกกันมาแล้วเนี่ยกูไม่เนี่ย ป้อมกูไม่แตกแต่
เฮ้ย ไม่แตกด้วย
ลมสัมผัสลมสัมผัส
นี่ไง
บังใครบังใครบังใคร
บังไปแล้วบังไปแล้ว
อ๋อบังไปแล้วขายทั่วอยู่
เนี่ยบังอยู่เนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ
อ๋อเหรอเหรอเหรอไม่ได้โอเคอ๋อ แล้วอันตีมึงเวลาแบบบ้าคลั่งอ่ะอ๋อมันเกิดอัตโนมัติเหรอ
มันจะเป็นอมตะเวลาหายจากนั้นเราก็จะตายไปเลย
ไม่หมายถึงว่ามึงต้องกดใช้ป่ะหรือไม่จำเป็น
ต้องกด
อ๋อต้องกดโอเค
ไม่ทันก็จบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูสิ แต่ support กูหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไปบนกันหมดเลย
บวกเลยจังหวะเนี้ย
ไปบวก
ไปเหรอเอาไว้ก็เอา
นี่
ไว้ โอ้ยโอ้โหมึงกับกูนี่แรงจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย
โอ้ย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  ไปซ้ำไปซ้ำอ้าวตายหมดแล้ว
ไม่ได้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 เฮ้ยได้ว่ะยิงก็ตายเลย
เอ็งนั่นก็เอาเลยก็เอาเลย เอาเลย
ตายแล้วปะตายปะตายปะไม่ตาย
ไม่ เอาเลยเอากลาง เอาล่างแล้วเอากลางเลย
เฮ้ยมึงไปกลางเลยกูเอ้ยโอ้โหไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยต้องกลางแล้วต้องกลางแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่
ช่วยเพื่อนก็ได้นะจริงๆบนน่ะ
ไปอยู่เนี่ยกูไปอยู่เนี่ย
โอ้จะตายหมดเลยเดินดักเลยดักลาดักปลาดักปลา
ผมว่ามันเห็นกูว่ะ
ต้องเดินแหวกพุ่มเลยแหวกพุ่มเลยแหวกพุ่มเลย เจอปะกูไม่เจอแล้วไอ้เหี้ยไม่ทันไม่ทันยุบ
ไม่น่าเจอแล้วมั้ง
เออไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอ้ก็ยังวาร์ปลงล่างไอ้สัตว์จะเอาป้อมให้ได้เลยใช่ไหมได้เอาไปเลยยกให้ ในพุ่ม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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เปิดติดนะเปิดติดไล่นะเปิดติดไล่ เข้าได้เนี่ยเข้าได้เนี่ย
support โดน support โดน
support ไม่โดนกูอ่ะโดนไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บด้วย อ้าว ตาย
พี่ลูนุ้ย
ถอย
อย่าหนีสิ
ถอยสิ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 ไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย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 โอ้โหไอ้เหี้ยเหี้ยแล้ว
ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่เลย
support เกาะข้าง
ไอ้เหี้ยทำไมกินเกียวมัน ไม่ได้เล่นโอ้ <laughs> โอ
กูรอด้ไอ้ควายกูรอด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 
ยมึงดู เนี่ยเหี้ยมึงดูดิโอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน
จะรอยังไงวะมันเอาไปแล้ว
ยืนเลยยืนเลยอ้าวเหี้ยเลยกูมาแล้วกูมาแล้ว เดี๋ยวมึงต้องเจออิจิโกะตัวประกอบรูปผม อย่าหลาไอ้ตา
ไอ้กูเปิดตีนานแล้วโอ้โห
มึงรู้จักอิจิโกะน้อยไปไอสัตว์ อิจิโกะพามนะเว้ย โอ้ยตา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 ย กด ulti ทันกูกด ulti ทัน
ยุบถอยยุบถอยยุบถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวไปช่วยเองมาช่วย
ช่วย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 เออ
ช่วยซับช่วยซับก่อนช่วยซับก่อน
ไปแล้วจ้า warp ตรงนี้ก็ warp เอ้า <laughs> ขี้เกียจเดินแล้ว
ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วตรงไหนเนี่ย
สวย
ตรงนี้กูนี่แหละ กูนี่แหละคือทุกอย่างของทีมตอนเนี้ย
เฮ้ยชนะชนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจ๊หน่วยว้าวกลับ สวย
เฮ้ยได้ไปโอโรชิ
ได้เลยติ๊ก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 เลยเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ติ๊กยูติ๊กยู สองคนสองคน
เขาจะรู้ป่าวะ
เขาน่าจะรู้แต่ก็ช่างแม่มัน เฮ้ยมาแล้วกูจะตายแล้ว
ยุบไหวยุบไหวเปิดตีอยู่
กลัวไม่ไหวแล้วกลัวไม่ไหวแล้ว
ไหวตีเลย ตีเลยตีเลยตีไปเมียนตีปะเมียนตีปะ
มี
ถอยถอยยุบถอยยุบถอยยุบถอยโอเคทันวะ
ละได้ละได้ละไป
บ้านเอา
กลับ
บ้านบ้านบ้านไปเลย โอ้เอ้ยอย่าดื้อชิบหาย
เฮ้ยกูดัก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 ไว้ดักไว้ดักไว้
อ๋ออย่าแยกอย่าแยกอ๋อต้อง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 อ๋ออย่าแยกอย่าแยกกันอย่าแยกกันถ้าแยกเดี๋ยวแพ้อย่าแยกอย่าแยก
มานี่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  รู้วะไม่รู้หรอก
ต้องมีคนติ๊กถอยใครติ๊กถอยวะเราสู้ไหวเรามี buff เรามีทุกอย่างเลยเรากลัวอะไรอายุอย่าเพิ่งเข้าผิดตัวเข้าผิดตัว เข้าผิดตัวเข้าผิดตัว
เออถอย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 
มึงเข้าผิดตัวใช่ใช่ใช่เอ้ยนี่นี่นี่เอเนร้านนี่เอเนร้านนี่ตัวนี้ตัวนี้ยุบ
ตอดแค่ตอดแค่ตอด แป๊บนึงกำลังไป
แตกกูยิงรัวๆตอนเนี้ยกูยิงไส้แตกหมด
โอ้ ไอเหี้ย frame rate ตกกระจุยกระจาย
โอ้โห โดนป้อมยิง <laughs> โดนใครโดนป้อมยิงเมื่อกี้วะคนหนึ่ง ตัว support กูดิวะเฮีย
frame rate ตกกระจุยกระจาย
เอฟเฟกต์เยอะ
เอฟเฟกต์เยอะเกินไปรับไม่ได้เครื่องรับไม่ได้
<laughs> โอ้โห
สปอนเซอร์กูดีซื้อไอโฟนให้กูที
ขอสปอนเซอร์
กูติดตามครับถ้าดูอยู่ก็โดนเห็นให้หน่อย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วกูแหลกมาก
ไอ้เหี้ยโคตรนานเลยเหี้ยเพื่อนกู
มันหน่วงนะมันหน่วง เฮ้ย
มันจะเป็นความรัก
เฮ้ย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 โอ้โหไม่ทันไปไม่ทัน
เออโดนทับตีเป้ากัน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  กูไปแล้วจังหวะเนี้ยไปแล้วจังหวะเนี้ยไป
ฉันกะเอาสัตว์ร้านไม่ทันด้วย
โอ้โหเหี้ยเหี้ยตัดอ่ะ
กะจะร้านไง
อุ้ยอุ้ยมีคนมามีคนมาเอาเปิดตีดิ
เฮ้ยบุ้มมึงถอยดิ
ถอยทำไมบวกดิถอยนี้อะไร
ไปดิไปดิ
โอ้โหจังหวะนี้ถอยทำไมบ้าบวกแล้วจังหวะเนี้ย
คลิปไม่มีคลิปไม่มีเออคลิปมาแล้วคลิปมาแล้วไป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 
เออเอาให้แตก เอาให้ตายไปข้างนึง
เกสกะเพนโช
เอาเว้ยเล่นไม่เป็นเชียร์ดูเล่นไม่เป็นเอาดิรอเฮียอะไรตัวนี้
จังหวะนี้ตีป้อมดีที่รีบจบไปสัตว์ขี้เกียจตัด
แตก โคตรเฮียเลย ตีป้อมดิ
ว้ายอันติโชว์แม่งไอ้เนี่ย นี่ไง
ตีป้อม
โคตรเท่ อันติโชว์
ไปไปไปรีบจบเลยเฮีย
รีบจบดิ
โคตรเฮียไอ้เฮีย
อย่างจริง
เออเฮียจริงเฮียอันนี้เฮียจริงรีบจบดิ